ออกตัวมาไม่มีใครตามทันแล้ว เฮ้ยมันแรงจริงนะทำมันเล่น มันแรงจริงนะเนี่ย แต่มีคนตามทันว่ะ
พี่บอลป้าป้ามีร้านเติมเกม Racing Master ราคาดีๆแนะนำป่ะ
นี่เลยน้องชายร้าน Top Up Gamer เติมง่าย ถูกกว่าเติมเอง รวดเร็วใช้แค่ UID ปลอดภัย ไม่มี refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สแกน QR Code หรือจิ้มไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอคลิปนี้ได้เลยครับ
ซาวดงสวัสดีนะผมอยู่เกม Racing Master ครับผมป้า Channel นะ วันนี้ผมจะมารีวิว GT-R 4 เมตรครับผม นี่ 4 เมตร 4 เมตรเพื่อนโหอย่างแรงสุลต่านเท่านั้นครับ <laughs> อันนี้ผมบิวเป็น 23332 นะครับผม ตอนแรกพี่จะใช้เป็น 11332 นะ แต่ผมมาเปลี่ยนเป็น 23332 นะ เพราะว่าผมอันนี้ใช้ผมถนัดอันนี้นะ นี่เพื่อน 4 เมตร 4 เมตรเพื่อน 4 เมตรนี่ของดีจัด VP เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห VP 7โห VP 7เลยเหรอเติงเงาเรื่องนะพี่รหัสพี่เอิร์ธเหมือนเดิมนะผมพี่เอิร์ธเซนหน้านะ รีวิวครั้งนี้แล้วไงที่เป็นคาเรล่า911ครับผม ทีนี้มาผมเห็น GT-R พี่เขา4 เมตรผมว่าอยากลองว่ะ ขออนุญาตลองหน่อยละกัน มาแล้วเว้ยเกมแรก Red Bull Ring อุ๊ย ด่านแจกแต้ม <laughs> ด่านแจกแต้มอีกแล้ว คือ4 เมตรนี่มันจะต้องแรงมากนะเอาจริง มันจะต้องแรงมากนะ เออใช่ โหเพื่อน ออกตัวมาไม่มีใครตามทันแล้ว เฮ้ยมันแรงจริงนะทำเป็นเล่น มันแรงจริงนะเนี่ย แต่มีคนตามทันว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอาเรื่องว่ะ เขาตามผมทันว่ะ
You're the fastest.
เขาตามผมทันว่ะเอาเรื่องนะเนี่ย เม็ดน่าจะเยอะเหมือนกันปะถ้าอย่างเงี้ย เฮ้ยโอ้โหผมชนโดนแซงแล้ว เฮ้ย โทษทีเพื่อนโทษที ตาแรกเช้าไปหน่อย ผมยังกะไม่ถูกว่ะมัน4 เม็ดด้วยนะ มันเร็วกว่า1 เม็ดแน่นอนอะแล้วผม slipstream มาแล้วดูตูด เฮ้ยผม drift ก่อนวะโทษที ผม4 เม็ดไงด้วยพลังของ4 เม็ด โทษทีไม่ได้ตั้งใจชน <laughs>
You're a genius racer. Keep it up.
เฮ้ยเขาขับตึงยังวะ ด้วยพลังแห่ง4 เม็ด โดนดูดตูดแล้วตอนนี้ ไอ้ยโดนผมชนอีกแล้วแม่งเอ้ย <laughs> โทษทีเพื่อนโทษทีเช้าไปมาเพื่อนเกมที่2แล้วโอ้โหหาห้องนานมากเลยว่ะเกาะชิชิลีนะตามเมื่อกี้ผมเสียดายว่ะเพื่อนโทษที โดนซะได้ เช้าไปโทษที <laughs> กะรถไม่ถูกเลยมันแรงจริงอ่ะ GTR
Your speed is out of this world.
4 เม็ดด้วยเนี่ย เอาจริง1 เม็ด0 เม็ดกับ4 เม็ดนี่มันต่างกันระดับหนึ่งเลยนะคือผมแบบ ผมเล่น0 เม็ดมันไม่ได้แบบไหลขนาดนี้ อันนี้คือไหลเลย <laughs> อันนี้คือ ออกแนวไหลนิดนึง
Let's go.
เลย
Push through the speed limit.
เนี่ยออกแนวไหลนิดนึงเลย ปกติ0 เม็ดมันไม่ได้ไหลขนาดนี้มันก็นั่นแหละมันก็ต้องต่างอยู่แล้วแหละ4 เม็ดกับ0 เม็ดนะ เพราะมันไม่ต่างเลยเขาคงไม่ทำมาหลายเม็ดหรอก <laughs> ต้องบอกเลยว่าเร็วแรงจริงครับ แต่ความรู้สึกที่ บอกก็คือนั่น
Challenging my heartbeat with that speed, aren't you?
แหละครับผมรู้สึกว่า มันแรงแล้วมันก็ไหล แรงแล้วมันก็ไหลนะเพื่อน แต่ว่าข้างหลังนี่เขาตามมาเร็วมากเลยนะไอ้ไทยนะ ขับเก่งกันจัดเลยเดี๋ยวนี้ จะ โดนแซงนะผม
Your speed is marvelous.
อ้าวชนอีกแล้ว <laughs> มาเกมที่3แล้วผมฉงชิ่งครับต้องบอกเลยครับความรู้สึกคือมันต้องเร็วแรงอยู่แล้วแหละ แต่ความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่งที่เข้ามาคือรถไหลนะครับผม เพราะมันเร็ว ผมเข้าใจได้ คือมันเร็วเร็วมากจริงๆ มันเร็วมากแล้วแบบไหลแบบ เนี่ยมันไหลแบบ ไหลจริง ผมคุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าคุมเก่งๆแล้วก็อาจจะเล่นไปอีกสักพักก็น่าจะโหดขึ้นเลยครับเพื่อน
I knew you could do it! You're a natural behind the wheel.
แต่ GTR มันแรงอยู่แล้วนะเพื่อน ชิดขอบแบบขอบชีสไปครับ ชิดขอบแบบขอบชีสไปครับ โหตานี้ไม่มีใครตามทันเลยเว้ย
You are speed royalty, unrivaled.
รถแรง ก็ได้เปรียบอย่างนี้เลยครับเพื่อน เล่นสนุก <laughs> แต่สุดท้ายเก็บถ้วยมันก็อยู่ที่ตัวเองนะครับผม แต่รถแรงมันก็จะดันถ้วยได้มากกว่าเดิมเลยครับเพื่อนเราก็จะมีแต้มมากกว่าเดิม ได้เยอะเลยนะ ถ้าเรามี ECU เพิ่มแล้วก็ฝีมือของเรา นี่ไงชนไปทีนึงไม่น่าชนนะเอาจริง <laughs> ชนได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> คือชนแล้วถ้วยมันลบไงเพื่อน ไม่ใช่อะไร
Let's go all out. Race to the finish line.
ต้องสักพักใหญ่ๆเลยวะถึงจะชินมือนะ เฮ้ยมันแอบไหลนิดนึงอะต้องคุมดีๆเลย เพราะมันแรงจัดเลย รถดับด้วยเนี่ย <laughs> วันนี้ผมเป็นไรวะเนี่ยเล่นไม่ค่อยดีเลยวะ แต่ก็ยังได้ถ้วยอยู่ครับผมไม่เป็นไร GTR มาเพื่อนบาร์เซโลนาครับผมเกมที่4นะ ไปเว้ย GTR 4 เมตร โอ้โหออกตัวมา ไม่มีใครทัน คือรถพุ่งจัดเพื่อน รถพุ่งจัดนะ แต่ก็ระวังเขาตามหลังมาได้นะเขามี
This pace, we're gonna finish first.
โอกาสตามหลังมาได้นะเพื่อนถ้าเราพลาดเยอะ เอ้ยมีคนชนนะ <laughs> เอ้ย ไปครับพวกนี้ โอ้ยดับนิดนึงว่ะโทษที ระวังไหลครับระวังไหล ระวังไหลอะ <laughs> ระวังไหล <laughs> ผมเป็นไรวะเนี่ย
This is the speed we need if we want to win.
เช้านี้ไม่ค่อยจะดีเลยว่ะสภาพ
Keep it up.
<laughs> คือต้องมีชนให้เห็นอะทุกตาอะไร มีเนียนๆไหมไม่มี ไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยวันนี้
Let's go.
มันคุม ยากจริงนะเว้ย
Push through the speed limit.
ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกแต่แบบหมายถึงว่าพอมันเป็นสีแล้วแบบ มันแรงขึ้นอะ มันไม่ชินมืออะปกติเราจับ GTR 0 เม็ดแล้วมันแบบว่าเอ้ย GTR 1 เม็ดแล้วมันแบบว่า มันจะไม่ได้ไหลขนาดเนี้ย พอมันไหลแล้วมันแบบว่าทำให้เราต้องเปลี่ยนวิธีเล่น นิดนึง
Your speed is marvelous.
feel แบบเล่นเนี่ยนะ feel เล่นแบบ i7 อะอย่างนั้นเลย ทำให้เราต้องแบบคำนวณการ drift กว้างขึ้นเอ้ย drift แคบลงอะไรเงี้ยมาครับเกมสุดท้ายครับผมอัมสเตอร์ดัมโหด่านยากด้วยนะประเด็นด่านยากด้วยนะด่านนี้ตาแตกแล้วผม อุ้ย แต่เรา ตึงอยู่นะไงรถเรา4 เมตรเฮ้ย แต่
This is the speed we need if we want to win.
มาเราต้อง แบบ
Keep it up.
หักแดงแล้วก็ดึงเร็วๆนะ ไม่งั้นมันไหลมาก ต้องระวังครับผมเล่นเม็ดเยอะ เล่นเม็ดเยอะมันก็ดีครับในสนาม มันได้ความสนุก แต่ก็คุมแลกกับการที่มันคุมยากขึ้นกว่าเดิม เฮ้ยโหคนที่สองก็สองนี่แรงจัง หรือเขาขับดีได้แล้วจริง
At this pace, we're gonna finish first.
เฮ้ย เกือบแล้วเพื่อนผมเผลอนิดเดียวไหลแล้วอะ เมื่อกี้ผมเผลอนิดเดียวเองอะ เหม่อนิดเดียวมันนี่เลยอะ เหม่อ <laughs> นิดเดียวผมเกือบชนขอบ เกือบชนขอบชีส ขอบชีสนุ่มยืดอร่อยเลยเฮ้ยอะไร
Your speed is out of this world.
อ้าวเส้นชัยแล้วว่ะ อะไรอะจบแล้วจบแล้ว จบแล้วเหรอ <laughs> กำลังเพลินเลยเพื่อนประมาณนี้พอครับสำหรับ GT-R นะครับผม4เม็ดนะโคตรมันแต่ผมรู้สึกว่า <laughs> ผมชอบนี้มากกว่า <laughs> อันนี้ผมเล่นรู้สึกสนุกกว่านะครับผมพอมันเป็น4เม็ดแล้วผมรู้สึกคุมมันไม่ค่อยได้เลยโอเคนะก็ประมาณนี้ผมสำหรับ ID พี่เอิร์ธนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ให้ยืมเล่นนะพี่แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะคลิปหน้าจะเป็นอะไรไปติดตามชมใหม่ได้ครับสวัสดีครับ บุย
อยากอยู่กับเธอยันเช้าตอนอากาศหนาวๆมันก็คงจะดี มีเธออยู่ตรงนี้ babe อยากให้เธอได้รู้ฉันจะไม่ไปไหน